สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชานฤนาถมานำเสนอครับ ทำไมเราต้องก้มหัวให้เขมร เขมรไม่เห็นภูมิธรรมอยู่ในสายตา ดีที่สุดในสถานการณ์ปัจจุบันเรื่องความมั่นคงทางชายแดนไทย นายภูมิธรรมควรลาออกจากรัฐมนตรีกลาโหมเสีย เริ่มตั้งแต่ความไม่ชัดเจนเรื่องการจัดหาเรือฟริเกตให้กับกองทัพเรือ ซึ่งมีความจำเป็นมากต่ออธิปไตยทางด้านแนวเขตทางทะเล แต่นายภูมิธรรมกลับทำตัวนิ่งเฉย เป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนเดียวที่ยอมก้มหัวให้กับเขมรและไม่ทันเกมของเขมร หรือเป็นการแสดงท่าทีเกรงใจต่อความสัมพันธ์ของตระกูลฮุนกับตระกูลชิน นายเขมรระดับสูงไม่มาเจรจาหาทางออกต่อข้อพิพาททางชายแดน โดยให้เหตุผลกับนายภูมิธรรมไปว่าไม่ว่างเพราะติดงานติดตามนายฮุนเซน จะเดินทางไปเจรจากับเขมรทั้งที่รู้ว่าตัวปราสาทตาเมือนธมอยู่ในเขตแผ่นดินไทย กองทัพบกเขาก็จับพิกัดได้ตั้งแต่ต้น แต่นายภูมิธรรมเลือกที่จะไปเจรจากับเขมรแทนที่จะเรียกกลาโหมของเขมรเข้ามาตักเตือนถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ทั้งการเจตนาเผาศาลาสันติภาพและการสร้างภาพของนายทหารเขมรที่พาประชาชนมาร้องเพลงชาติเขมรในตัวปราสาทตาเมือนธมบนแผ่นดินไทย และตามมาด้วยการสร้างภาพปลดธงชาติไทยลง ที่แสดงถึงการทำลายสัญลักษณ์ของราชอาณาจักรไทย ปัญหาที่ตามมาของความหย่อนยานและอ่อนแอของนายภูมิธรรมก็คือ ความไม่ชัดเจนและไม่เด็ดขาดจึงส่งผลให้ประชาชนในเขตแดนจำนวนมากหวาดวิตกอยู่ในข่าวลือว่า เขมรกับไทยเตรียมที่จะรบกัน ไม่ต้องทำมาหากินกันกินเวลาไปถึงสองเดือน แม้ทางกองทัพไทยจะออกมาพูดยืนยันว่า สถานการณ์ชายแดนไทยกับเขมรยังปกติอยู่ก็ตาม เขมรโดยการนำของฮุนมาเน็ตเดินเกมตีสองหน้า โดยใช้สถานการณ์ทางชายแดนไทยเพื่อใช้ประโยชน์ทางการเมือง หนึ่ง เป็นผู้ออกคำสั่งให้เกิดการสร้างสถานการณ์ความขัดแย้งให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยเหมือนยุคสมัยที่นายฮุนเซนผู้เป็นพ่อพูดใส่ร้ายนักแสดงไทยจนเกิดการเผาสถานทูตไทยขึ้นในเขมร สอง แต่หัวหมอโยนความผิดให้กับฝ่ายค้านที่อยู่ต่างประเทศว่าเป็นกลุ่มที่ยุยงให้เขมรไปรบกับไทย จึงเขียนเฟซบุ๊กส่วนตัวเชื้อเชิญให้ฝ่ายค้านพากันมารบกับทหารไทยกันเองเพื่อสร้างภาพให้ตนดูดีขึ้นต่อกองทัพไทยกับประชาชนเขมร ที่ไม่อยากให้เกิดการรบกันกับกองทัพไทย สาม แต่ฮุนมาเน็ตยังเดินเกมเรื่องข้อพิพาททางชายแดนโดยยึดเอา เอ็ม โอ ยู ความร่วมมือกับรัฐบาลในยุคที่พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเป็นหลัก เมื่อคิดว่าข้อมูลของตนไม่สามารถนำไปต่อสู้ในศาลโลกได้ ถ้าเป็นแบบนี้เขมรก็จะเดินเกมเหมือนพระยาละแวกในอดีตคอยกัดแซะกองทัพไทยไปเรื่อยๆสร้างสถานการณ์ไปเรื่อยๆสร้างภาพให้โลกได้เห็นถึงแสนยานุภาพของกองทัพเขมรที่ไม่เกรงกลัวกองทัพไทยแต่ไม่กล้ารบกับไทยจริงๆและเดินเกมให้แม่ทัพภาคที่สองนำอาวุธมาฝึกกันอย่างจริงจังเพิ่มขึ้น ยิ่งสร้างสถานการณ์แบบนี้ยืดเยื้อต่อไป ย่อมสร้างความเสียหายต่อภาคธุรกิจของอำเภอต่างๆที่อยู่ติดกับชายแดนเขมรมากขึ้นเรื่อยๆ จากความไม่เอาฐานและความอ่อนแอของนายภูมิธรรม ที่ปัจจุบันปล่อยให้ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วว่าสงครามไทยกับเขมรจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ ให้นายภูมิธรรมลาออกจากกระทรวงกลาโหมเสียแล้วหาคนเก่งๆที่มีวิสัยทัศน์และเข้าใจกองทัพได้ดีเข้ามานั่งแทนนายภูมิธรรม เรียกผู้นำเขมรมาจัดการแก้ปัญหาเรื่องนี้ให้มันจบเพราะมันเริ่มส่งผลกระทบต่อธุรกิจในหลายอำเภอที่ติดหรืออยู่ใกล้เคียงพรมแดนเขมร ถ้าคุยไม่รู้เรื่องก็จัดการสั่งสอนให้เข็ดขยาดเหมือนยุคสมัยของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทำให้พระยาละแวกหวาดกลัวอย่างหนักและยุคสมัยของในหลวงรัชกาลที่หนึ่งที่ทำให้เขมรสิ้นชาติสิ้นแผ่นดินลงแบบเบ็ดเสร็จ ไม่แนะนำให้เอาคนไทยแต่หัวใจเป็นพระยาละแวกขึ้นมานั่งกระทรวงกลาโหมไทย เพราะขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเขมรก็จะขี่คอราชอาณาจักรไทยแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนทำให้ภาพลักษณ์ทางแสนยานุภาพของกองทัพไทยลดลงในสายตาประชาคมโลก ที่เรื่องไม่เป็นเรื่องของชาวอุยกูร์ อะไรที่มันทำได้หน้าได้ตากันและอยากเผยแพร่ภาพว่าตนคิดถูกต้องแล้วที่ส่งตัวกลับจีน กลับทำงานกันขยันมากแต่เรื่องกากากของเขมรดันทะลึ่งไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาได้ เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ